นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา อาณาจักรสยาม ในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชา ซึ่งมีกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี บรรดาเหล่าประสบนิกรที่พำนักพักพิง อยู่ในหัวเมืองน้อยใหญ่ ภายใต้อานัตล้วนต่างทำมาหากินและอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ครั้นเมื่อถึงวันขึ้นเดือน 8 ปีเถาะพุทธศักราช 2124 ซึ่งถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ณ กาลนั้น ได้เกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์ขึ้นบนท้องฟ้า ด้วยมีแสงสีทองเป็นประกายลักษณะคล้ายดังดวงดาว สาดส่องพุ่งตรงไปยังทางทิศทักษิณสิ้นสุดลงณเมืองสทิงพระ
หมด
ฮะ งู
ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าบองหลามันจะกินลูกปูของฉันแล้วช่วยด้วยพี่หู
อะไรอีกอะ
อุ้ยว้ายงูข้ากลัวงู ไปกินลูกชายนางจันแน่เลยเจ้าค่ะ
ออกไปพ้นจากลูกชายข้าเดี๋ยวนี้นะ
ชิวไป
ออกไป
ออกไป
อุ้ยงูมันตัวใหญ่น่ากลัวจังเลยเจ้าค่ะ
ออกไป
เขาว่ามันคงสยองน่าดูเลยล่ะ
พี่หู เป็นอะไรไปหรือทำไมไม่ช่วยลูกชายของเราล่ะ
เอ๊ะงูตัวนี้แปลกจังไม่ว่าเราจะพยายามไล่มันสักเพียงใดมันก็ไม่ยอมหนีไปสักทีกลับยังคงนิ่งอยู่กับลูกชายของเราซึ่งกำลังนอนหลับไม่รู้เรื่องอะไรและเจ้างูบองหลามันก็ไม่ทำอะไรลูกชายของเราเลยแม้แต่น้อยนอกจากจะจ้องมองดูลูกชายของเราอย่างสงบนิ่งสงสัยว่าเจ้างูบองหลาตัวนี้คงจะไม่ใช่งูธรรมดาอย่างแน่นอน จัน รีบไปเอารวงข้าวมา พี่จะบูชาพญางูบองหลา ไปเร็วสิ
จ้าพี่หู
นางจานมันวิ่งไปที่นาทำไมน่ะ
อุ้ยกลีบก็ไม่รู้เจ้าค่ะ พี่หูจะทำอะไรหรือ
พี่จะเอารวงข้าวเผาเพื่อทำเป็นข้าวตอก เพื่อบูชางูเทวดาตัวนั้น
ท่านคืองูเทวดาหรือพี่
พี่มั่นใจเยี่ยงนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ขอสักการะบูชาท่านด้วยข้าวตอก จากรวงข้าวแห่งพระแม่โพธิ์ศพนี้ ให้แก่ท่านเทวดา ที่มาจุติในร่างของพญางูบองหลา เพื่อปกป้องคุ้มครองลูกชายของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า ขอขมาที่ล่วงเกินต่อพระองค์ด้วยเถิด
สาธุ
งูบองหลาจะกินลูกปูของเราแล้วนะพี่หูทำไงดี
ปู ปูลูกพ่อ
ก็จะดูต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะกลีบนะชมว่าน่ากลัวเหลือเกิน
งูบองหลาหายไปแล้วพี่
เฮ้ย งูผีเจ้าค่ะคุณสายทองอะไรนะ
ลูกแก้วมาจากไหน หรือว่า ลูกช่างเป็นคนมีบุญวาสนาจริงๆ
ข้าทราบมาว่า เอ็งสองคนน่ะมีดวงแก้วอันศักดิ์สิทธิ์ไว้ครอบครองอย่างนั้นหรือ
เขาเล่าลือกันว่า งูเทวดาน่ะท่านขายดวงแก้วอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับลูกชายของเจ้าทั้งสองคนใช่ไหม
ใช่ครับคุณท่าน
ดวงแก้วลูกนี้เป็นของคู่บุญบารมีของลูกชายอีฉัน ท่านเทวดาท่านได้ประทานมาให้เพื่อเป็นสิริมงคลเจ้าค่ะ
ข้าเองก็อยากจะชมบารมีของดวงแก้วอันนั้นเช่นกัน ไม่แน่ข้าอาจจะมีบุญบารมีมากกว่าลูกชายเจ้าก็ได้นะ
คุณท่านนั้นเป็นผู้มีบารมีสูงส่งมากกว่าลูกชายของกระผมหลายเท่านักครับ
ประเด็นหลักที่ท่านพ่อของข้ามาหาพวกเองสองคนก็เพื่อจะมาขอดวงแก้วลูกนั้น
แต่ท่านเทวดามอบดวงแก้วนี้ให้แก่ลูกชายอีฉัน ถ้าหากว่าผู้อื่นเอาไปครอบครองอาจจะเกิดความวิบัติขึ้นก็ได้นะเจ้าค่ะ เอ็งไม่อยากให้ท่านพ่อของข้าน่ะครอบครองดวงแก้ววิเศษนั้นก็ว่ามาเถอะนางจัน
เห็นทีว่าบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนของท่านพ่อตาของข้าที่มีต่อพวกเองทั้งสองคนนั้นคงจะสูญเปล่าซะแล้วกำมัง
บุญคุณของคุณท่านทั้งสองที่มีต่อเราสองคนผัวเมียมากมายยิ่งนัก คงยากที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนได้เจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้น ยายพวกเองสองคนจึงไม่มอบดวงแก้วลูกนั้นให้แก่บิดามารดาของข้าเสียเล่า
เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ท่านชุบเลี้ยงพวกเองสองคนมายังไงเล่า
หาไม่ได้เจ้าค่ะท่านขุนวังเดโช
หากแต่ว่า ผู้ที่จะครอบครองดวงแก้วนั้นได้ต้องเป็นผู้มีบุญบารมีสูงยิ่งนัก กระผมกลัวว่า
ในเมืองสทิงพระเนี่ย คงไม่มีผู้ใดที่มีบุญวาสนาบารมีเท่าข้าอีกแล้วล่ะข้าน่ะมีทั้งทรัพย์สมบัติลาภยศและข้าทาสตั้งมากมาย
หรือว่าลูกชายของเจ้าทั้งสองคนน่ะจะมีบุญบารมีวาสนามากกว่าข้าทั้งสองฮะ
หาไม่ได้ขอรับคุณท่าน กระผมกับชาวบ้าน ต่างก็เห็นปรากฏการณ์อันมหัศจรรย์กันต่อหน้าต่อตา แล้วจะให้กระผมคิดว่า ลูกชายของกระผมไม่มีบุญบารมีอย่างนั้นหรือขอรับ
แต่ของที่สูงศักดิ์เยี่ยงนั้นจะมาอยู่กับคนไร้ค่าไร้ยศไร้ศักดิ์ศรี อีกทั้งยังยากจนเป็นทาสในเรือนเบี้ยอย่างพวกเอง คงไม่สมละมั้ง
พวกเองสองคนน่ะจงคิดดูให้ดี ถ้าไม่อยากถูกตราหน้าว่า เป็นคนเนรคุณคน
หรือไม่พวกเองสองคนก็มอบดวงแก้วไว้กับท่านพ่อของข้าก่อนพอเจ้าปูลูกชายของพวกเองโตขึ้นแล้วค่อยมาเอาคืนภายหลังก็ได้นี่
หรือว่าพวกเองสองคนน่ะจะเอาแก้วแหวนเงินทองจากข้า
หาไม่ได้ครับคุณท่าน พวกเราสองคนผัวเมีย ไม่ได้ต้องการสิ่งใดตอบแทนจากคุณท่านดอกขอรับ กระผมจะไปหยิบมาให้เดี๋ยวนี้แหละขอรับ
เอ็งจะเอาอะไรจากข้า ก็ว่ามาได้เลยนะนางจัน
อีฉันมิบังอาจคิดเยี่ยงนั้นดอกเจ้าค่ะ คุณท่านเมตตาต่อเราสองคนผัวเมียมากมายยิ่งนัก
ดี
นี่บุญคุณของคุณท่านนั้น เราสองคนผัวเมียจะทดแทนสักเท่าใดก็คงไม่หมดดอกเจ้าค่ะ
กระผมขอมอบดวงแก้ววิเศษลูกนี้ให้กับคุณท่านครับ
โอ้โห
แวววาววาววับจับตา
โอ้โห สวยจังเลยค่ะท่านพ่อ
ข้าขอขอบใจเองมากนะเจ้าหนูที่เองไม่ลืมบุญคุณที่ข้ามีต่อเอง
ขอรับคุณท่าน
นับจากวันนี้เป็นต้นไป เจ้าทั้งสองน่ะจะไม่ต้องทำงานหนักเยี่ยงทาสคนอื่นๆอีกต่อไป ดูแลเจ้าปูลูกของเจ้าให้ดีๆนะนางจัน
เจ้าค่ะคุณท่าน อีฉันจะดูแลเจ้าปูลูกชายของอีฉันให้ดีที่สุดเลยเจ้าค่ะ
ไปยืนค้างนาน อยากได้ <laughs> ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เออ สวยจริงๆ
อ้าวจะยืนนิ่งกันอยู่ทำไมล่ะนางกลีบในรุ่งกลับบ้านกลับเรือนกันได้แล้วเร็วเข้า
เจ้าค่ะคุณหนูสายพิน
<laughs> โธ่ ลูกปูของแม่
เบื่อเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อเบื่อ
ท่านขุนกลับมาพูดกันให้รู้เรื่องซะก่อนนะ
ข้าไม่มีเรื่องอะไรจะพูดกับเมียที่ใช้แต่อารมณ์เป็นใหญ่เยี่ยงเจ้า
แต่ท่าน กำลังจะมีนางผู้หญิงคนใหม่มาแทนที่ข้า
เหลวไหลไปอย่างแล้วนะสายทองข้าบอกกับเจ้ากี่ครั้งแล้ว ว่าช่วงนี้เขาต้องไปเข้าเวรยามตอนกลางคืนทำหน้าที่ของทหาร เจ้าที่พูดจาไม่รู้เรื่องเอาซะเลย
ใครกันแน่ที่พูดจาไม่รู้เรื่องเนี่ย ท่านขุนท่านช่างใจดำทำกับข้าได้ลงคอ ท่านจะหาเรื่องไปนอนกับหญิงอื่นก็บอกข้ามาเถอะ
เฮ้ย หญิงอื่นที่ไหนเจ้าเอาอะไรมาพูด เราอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว เคยมีสักครั้งไหมที่ข้าจะคิดนอกใจเจ้าน่ะ
เมื่อก่อนนั้นไม่เคยแต่ว่าตอนนี้ท่านกำลังจะนอกใจข้าไปมีนางผู้หญิงอยู่ในวัง
มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ข้าต้องทำเยี่ยงนั้นในเมื่อข้าน่ะมีเจ้าอยู่ทั้งคน
มีคนในวังน่ะเขาพูดกันให้แซ่ดว่า ท่านน่ะมีอะไรกับนางกำนันในวัง ท่านทำอย่างนี้กับข้าได้ยังไงอะฮะ
ทำไมถึงพูดจาไม่รู้เรื่องกันบ้างเลยฮะหลีกไป
อุ้ยคุณพี่สายทองถ้าพี่เดโชท่านทำกับคุณพี่สายทองเกินไปแล้วนะ
มันก็สมควรโดนซะบ้างในเมื่อพูดจากันดีๆไม่รู้เรื่อง
ท่านขุน ท่านอยากจะไปอยู่กับนางกำนันคนไหนก็ไป แล้วอย่าได้กลับมาให้ข้าเห็นหน้าท่านอีก
หาเหรอ
คนสารเลว
ได้ข้าจะไม่กลับมาให้เจ้าเห็นหน้าอีก
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ผีหาซาตานตนใดกัน ที่มันมาทำลายครอบครัวของข้า ทำใจเย็นๆไว้ก่อนเถอะลูกสายทอง บางทีทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกคิดนะ มันอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้นะ
คุณท่านคุณ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเจ้าหูเอ็งถึงได้วิ่งหน้าตื่นมาเช่นนี้
ไฟขอรับ ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้โรงเก็บสินค้าขอรับ
หา ไฟไหม้โรงเก็บสินค้าของข้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย หัวเขา
โอ้ยชิงเหลี่ยมเกิดไปดูเรา
ขอรับ
รีบตามท่านพ่อกับท่านแม่ไปเถอะ
เร็วเข้า
สาดไป
เร็วเข้า
เร็วเข้าช่วยกันดับเร็วหาน้ำมาน้ำมา
เอาเร็ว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 วอดวายหมดแล้วเร็วเข้าไป
เร็วคุณท่านเร็ว
นี่มันเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นได้ยังไงกันเนี่ย
มิทราบขอรับคุณท่านจู่ๆพวกเราก็เห็นไฟไหม้โรงเก็บสินค้าโดยไม่มีสาเหตุพวกเราพยายามช่วยกันดับไฟแต่ก็ไม่อาจดับได้ขอรับ
ทำไมพวกเอ็ง จึงไม่ยอมจัดเวรยามเฝ้าดูแล
อ้าวโดนอีก
โรงเก็บสินค้ากันให้ดีๆ
อุ้ย
ดูสิ สินค้าทั้งโรงเรือนราคานับพันตำลึง ต้องมาชิบหายมาลายสิ้นหมดในคราวเดียวกัน
พวกเราทุกคน ก็ไม่อยากให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นหรอกขอรับคุณหนูใหญ่คุณหนูเล็ก
แต่ไฟมันลุกลามรวดเร็วเหลือเกินเจ้าค่ะ
นี่มันเกิดอาเพศอันใดกับครอบครัวของพวกเรากันนะ
นี่ข้าทำผิดอันใดฟ้าดินจึงได้ลงโทษข้าเยี่ยงนี้
อาจจะเป็นเพราะเวรกรรมที่เราทำไว้เมื่อชาติปางก่อนก็ได้ จึงได้ตามมาสนองครอบครัวเราในชาติปัจจุบันนี้
กระผมและพวกเราทุกคน จะช่วยกันทำงานเพื่อทดแทนบุญคุณของคุณท่านขอรับ
จนปัญญา ได้แค่ดับไฟคุณท่าน พวกเอ็งทุกคนเนี่ยช่างดีกับข้าจริงๆทุกคน ขอบใจนะต่อไปข้างหน้าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
อย่าคิดมากไปเลยท่านพี่ เรายังมีทรัพย์สินสมบัติอีกมากมาย กลับไปพักผ่อนกันเถอะท่านพี่
คุณท่านยาสำหรับคุณท่าน ยาจากในวังนะเจ้าค่ะคุณท่าน
ไม่ ไม่กิน ไม่กิน
คุณท่านเจ้าขายาเจ้าค่ะ
นี่ฉันรู้นะแกจะวางยาฉันฉันไม่กิน ไม่กินแกจะวางยาฉันใช่ไหม
เปล่าเจ้าค่ะ
ฉันไม่กิน
ทานยาเถอะนะเจ้าค่ะคุณท่าน
ฉันบอกว่าไม่กิน
อุ๊ย คุณท่านขาคุณท่าน
แกจะมาแย่งผัวฉันใช่ไหม แกใช่ไหม
เปล่าเจ้าค่ะ
แกต้องตาย
กลีบเปล่านะเจ้าค่ะ
แกต้องตายตาย
เปล่าเจ้าค่ะ
ตายซะเถอะ
อะไรกัน
ตายตายตายแกต้องตาย
เปล่านะเจ้าค่ะ
ตายนี่ตายตาย
คุณท่านโอ้ยช่วยกลีบนะเจ้าค่ะ
ไม่ เป็นไรนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะไม่เป็นเรือนใจเย็นๆ
คุณแม่เจ้าคะคุณแม่เป็นอะไรเจ้าคะ สายพิษเองนะเจ้าค่ะ
แกเป็นใครแกเป็นใคร
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
ท่านพี่ ท่านแม่เป็นอะไรไปอีกก็ไม่รู้
คุณแม่อย่าเป็นอะไรไปนะเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ นอนซะใจเย็นๆไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเกิดเรื่องเยี่ยงนี้ขึ้นได้ยังไง จู่ๆแม่ขวัญเรือนเมียรักของข้าก็เกิดล้มป่วยลงยังไม่มีสาเหตุและมีอาการคลุ้มคลั่งหวาดกลัวเสียขวัญไปหมดนี่มันอะไรกันข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆ
พี่หูคิดบ้างไหมว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะอาจจะเกิดจากดวงแก้ววิเศษลูกนั้น
ท่านพ่อของข้าน่ะ มีบุญบารมีสูงส่งยิ่งนัก ดวงแก้วลูกนั้น คงจะทำอะไรท่านพ่อของข้าไม่ได้ดอก
คุณหนูสายทอง คุณท่านขวัญเรือนอาการดีขึ้นแล้วหรือเจ้าคะ
อาการหนักสิมีว่าเมื่อ2 วันก่อนน่ะถูกบีบคอแทบตายเนี่ย
ที่ท่านแม่ของข้าจู่ๆก็มีอาการเป็นเยี่ยงนั้นบางทีสาเหตุอาจจะเกิดขึ้นจากพวกเองสองคนก็เป็นได้
ทำไมคุณหนูสายทอง จึงคิดกับพวกเราเช่นนี้ล่ะครับ
นับตั้งแต่ที่ท่านพ่อของข้าได้ดวงแก้วลูกนั้นมาครอบครอง โดยที่เองสองคนไม่เต็มใจที่จะมอบให้แก่ท่าน
กระผมกลัวว่าดวงแก้วลูกนั้นจะทำให้คุณท่านเดือดร้อนนะครับ
ข้าไม่เชื่อ ท่านพ่อของข้าน่ะมีบุญบารมีที่คู่ควรจะครอบครองดวงแก้วลูกนั้น แต่พวกเจ้าไม่พอใจไม่เต็มใจที่จะมอบให้แก่ท่านพ่อของข้าจึงได้คอยสาปแช่งครอบครัวของข้าให้มีอันเป็นไป
หาไม่ได้เจ้าค่ะ พวกเราทั้งสองไม่เคยคิดสาปแช่งคุณท่านทั้งสองเลย มีแต่จะช่วยภาวนาให้คุณท่านทั้งสองหายโดยเร็วนะเจ้าค่ะ
อย่าทำเป็นหวังดีกับครอบครัวข้าต่อหน้าข้าไปหน่อยเลย แท้ที่จริงแล้วพวกเองสองคนน่ะ ไม่เคยจะหวังดีต่อครอบครัวของข้าเลยสักนิด นึกว่าลูกชายของเจ้าน่ะ จะมีบุญบารมีสูงส่งกว่าครอบครัวของข้ากว่าท่านพ่อของข้านักเหรอ คิดว่าจะมีทรัพย์สมบัติมากมายกว่าครอบครัวของข้าอย่างนั้นล่ะสิ
พวกกระผม ไม่เคยคิดเช่นนั้นเลยขอรับ แต่ดวงแก้วลูกนั้น เป็นของเจ้าปูลูกชายของกระผม
ท่านเทวดาที่มอบให้มาอาจจะพิโรธก็เป็นได้นะเจ้าค่ะ
นางจัน เอ็งพูดจาออกมาเยี่ยงนี้แสดงว่าเอ็งต้องการอยากจะได้ดวงแก้วลูกนั้นกลับคืนไปให้ลูกชายของเอ็งใช่ไหม
ฮะเปล่าเปล่าเจ้าค่ะ
เอ็งอย่าฝันไปหน่อยเลย ว่าจะได้ดวงแก้วลูกนั้น กลับคืนมาจากพ่อของข้า นางกลีบ นางชมกลับ
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
ข้าไม่เชื่อข้าไม่เชื่อ ฮะแม่ขวัญเรือนไฟไหม้รีบหนีไปกันเถอะเร็วหนีไปกันเถอะเร็วเร็วเร็วแม่ขวัญเรือนไปเถอะ
คุณหนูสายทองเจ้าขาอย่าร้องไห้เสียใจไปเลยนะเจ้าค่ะ
เอ็งอย่าได้มายุ่งกับข้าได้ไหมนางจันเป็นเพราะเอ็งนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุ ทำให้ครอบครัวข้าต้องวิบัติสูญเสียทรัพย์สินเงินทองตั้งมากมาย
เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด อาจเป็นเพราะดวงแก้วลูกนั้นคุณหนูสายทองเจ้าขาคุณหนูช่วยบอกคุณท่านให้คืนดวงแก้วให้กับเจ้าปูเถอะนะเจ้าค่ะ
เอ็งอยากได้ดวงแก้วในคืนน่ะสินางจัน ได้
จัน เป็นไงบ้างอะ คุณหนูสายทองทำไมคุณหนูทำยิ่งนี้ล่ะครับ
เอ็งยังมีหน้ามาถามไปอีกเหรอฮะเจ้าหูที่ครอบครัวของข้า ต้องพบแต่ความวิบัติต้องแทบสิ้นเนื้อประดาตัว ก็เพราะเอ็งสองคน ไม่ใช่เหรอ
แต่เหตุร้ายที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพราะสาเหตุจากดวงแก้ววิเศษลูกนั้นที่คุณท่านต้องการก็ได้ไม่ใช่หรือครับ
ข้าไม่เชื่อหรอกว่าดวงแก้วนั่น จะทำให้ครอบครัวข้าพบแต่ความวิบัติแต่ถ้าพวกเอ็งอยากได้มันคืนก็ไปขอจากท่านพ่อข้าสิ และนับจากนี้เป็นต้นไป พวกเอ็งสองคนจงอย่าขึ้นไปเหยียบบนเรือนข้าอีก
รอดิฉันด้วยสิเจ้าคะคุณหนูสายทองเฮ้ยพื้นเสียอีกแล้วงานเข้าแน่เลยวันนี้
พวกเองสองคนที่อยู่ดีๆก็ไม่เป็นเลยนะสิ ชอบแสหาเรื่องให้ข้าปวดหัวอยู่เรื่อยเชียว เฮ้ย ข้าละเหม็นเบื่อพวกเองจริงๆเลย
พวกมันจะต้องได้เจอดีกันอีกอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าพวกมันยังไม่ยอมล้มเลิกความคิดที่จะครอบครองในดวงแก้วลูกนั้นมันต้องเจอดี
ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะพี่คำ ครอบครัวของคุณท่านน่ะ มีบุญคุณกับเรามากมายกลับเรือนของเรากันเถิดจัน
เจ้าพี่หู
เด็กชายปูเจริญวัยขึ้นมาตามลำดับ ท่ามกลางความวิบัติที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวของท่านคหบดีผู้ละโมบ จนกระทั่งเด็กชายปูมีอายุครบ 7ปี
นี่ลูกของเราก็โตขึ้นทุกวัน ยังไม่มีความรู้ติดตัว
นั่งเช็ดอะไรนางเกลบ เอ้ยไม่ตอบข้างแล้ว
เมามาใช่
เมียก็ไม่ได้เรื่องขี้บ่นชะมัดยาน ไม่รู้เอาอะไรมาบ่นกันนักกันหนา
โอ๊ยคุณหนูเล็กกลีบขอโทษเจ้าค่ะที่วางของเกะกะ
เกิดอะไรขึ้นหรือสายพิน
ว้ายคุณหนูใหญ่มาตัวใครตัวมันนะเจ้าค่ะคุณหนูเล็กท่านขุนวัง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะน้องสายพิน
โอ๊ยโอ๊ย
เร็วเข้าพวกเราเร็วไอ้พวกขโมยบุกเข้ามาบ้านเราแล้วหนีเร็วหนีเร็ว
เราไอ้พวกขโมยมันบุกเข้า
ไม่รู้
หนีเร็วเข้า
มาแล้วหนีเร็ว
เอาหนี
เฮ้ยตะโกนบอกกันหน่อยแล้วตื่นตื่นตื่น
ฮะ เฮ้ยมีขโมยเหรอ
มีขโม
อยู่ไหนอยู่ไหน
ย
จันรีบไปบอกพวกท่านเร็ว
จ้าจ้าพี่หู
ระวังตัวด้วยนะ
ดูสิ
ไปเร็วเข้าลูกปูเร็ว
มาแถวนี้หรือเปล่า
เร็ว
นั่นไงนั่น
ไหนมา
นั่
ไงมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
น
เอาเลยจัดการมันเลยมา
อ๋อตาย ตายขโมยจริงๆด้วยอยู่ในบ้านก่อนนะ
เฮ้ยอย่า
เอ้ย
เฮ้ย อย่าเฮ้ย
นะ นะจ๊ะ
คุณท่านเจ้าค่ะคุณท่าน เกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องอะไรอีกล่ะนางจัน
มีขโมยมาลักข้าวของในโรงเก็บของเจ้าค่ะคุณท่าน
อะไรนะ และพวกทาสมันมัวไปมุดหัวทำอะไรกันอยู่
กำลังช่วยกันจับขโมยอยู่เจ้าค่ะท่านขุนวังเดโช
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเล่าหนอทำไมถึงมีแต่เรื่องความวิบัติ